พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการจับจ่ายซื้อของกินตอนเย็นค่ะที่ตลาดเก่ายะลาค่ะคึกคักค่ะขณะเดียวกันที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะมีพี่น้องชาวไทยมุสลิมพาไปซื้อของกินนะคะกันเป็นจำนวนมากค่ะ ย่านตลาดเก่าจังหวัดยะลาค่ะแหล่งรวมอาหารคาวหวานในช่วงถือศีลอดหรือเดือนรอมฎอนค่ะพี่น้องชาวไทยมุสลิมกลับมาคึกคักอีกครั้งค่ะซึ่งเป็นวันแรกของการถือศีลอดของชาวไทยมุสลิมค่ะโดยที่นี่ค่ะทุกปีจะมีพ่อค้าแม่ค้ามาเปิดร้านขายอาหารนานาชนิดนับร้อยร้านค่ะที่ริมถนนตลอดย่านการค้ามีผู้คนพลุกพล่านตั้งแต่บริเวณสิโรรสซอยหนึ่งค่ะยาวไปจนถึงมัสยิดกลางส่วนอาหารที่นำมาขายนะคะก็จะมีทั้งแกงถุงไก่กอและมัตตบะโรตีน้ำหวานขนมหวานและอื่นๆอีกมากมายค่ะเพื่อให้ประชาชนได้เลือกซื้อจับจ่ายส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นอาหารสำเร็จรูปค่ะที่สะดวกรวดเร็วสามารถนำไปรับประทานได้ทันทีค่ะเมื่อถึงเวลาเปิดปอซอหรือละศีลอดค่ะซึ่งตลอดทั้งวันชาวไทยมุสลิมได้ถือศีลอดงดรับประทานอาหารและน้ำดื่มตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตกดินค่ะ ในส่วนของร้านค้าแกงถุงของคุณคอริยะที่ถนนสิโรรสซอยหนึ่งค่ะทางร้านก็บอกว่าราคาอาหารช่วงนี้ค่ะแพงขึ้นมากแต่ก็ยังขายเหมือนเดิมบางอย่างก็มีปรับขึ้นบ้างเล็กน้อยค่ะราคาถูกก็มีอย่างซุปนะคะก็เริ่มต้นที่ถุงละหนึ่งร้อยบาทปลาถุงละสองร้อยบาทเนื้อหนึ่งร้อยกว่าบาทค่ะส่วนปูค่ะปรับขึ้นจากโลละห้าร้อยเป็นหกร้อยบาทค่ะแต่ลูกค้านะคะก็ยังให้การตอบรับดีเหมือนเดิมซึ่งที่ย่านตลาดเก่าค่ะมีประชาชนแห่ไปซื้ออาหารเปิดบวชกันเป็นจำนวนมากค่ะทำให้รถหนาแน่นการจราจรติดขัดค่ะโดยทางสภ.เมืองยะลาค่ะได้จัดเจ้าหน้าที่มาคอยดูแลอำนวยความสะดวกในการจอดรถให้กับประชาชนในช่วงเดือนรอมฎอนตลอดทั้งเดือนค่ะ
ค่ะนะว่าตลาดเก่านี้เป็นไฮไลท์ในช่วงของเดือนรอมฎอนเลยนะคะ ไปดูบรรยากาศที่จังหวัดสงขลาอำเภอหาดใหญ่กันบ้างค่ะ ต้องบอกว่าพี่น้องมุสลิมนะคะในพื้นที่ย่านหาดใหญ่ค่ะ ซอย สามสิบห้า ถนนเพชรเกษมนะคะ บรรยากาศของการถือศีลอดเดือนรอมฎอนของพี่น้องชาวไทยมุสลิมที่นั่นค่ะ เป็นไปอย่างคึกคักเช่นเดียวกัน มีพ่อค้าแม่ค้านะคะ พากันมาตั้งแผงขายอาหารตั้งแต่ช่วงสายๆของบ่ายวันนี้นะคะ ช่วงบ่ายบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเริ่มที่จะมาตั้งร้านขายแล้ว ก็จะเต็มทั้งสองฝั่งถนนเลยค่ะ โดยเริ่มวางขายอย่างเป็นทางการนะคะก็จะเป็นช่วงเวลาบ่ายสองทั้งอาหารคาวแล้วก็อาหารหวานเลยหลากหลายเมนูให้เลือกซื้อค่ะ เพื่อที่จะนำกลับไปละศีลอดในแต่ละวัน อย่างที่เห็นอยู่นะคะ ทั้งเมนูไก่อบโอ่งผัดไทย อินทผลัม รวมทั้งยังมีขนมหวาน ขนมที่ขาดไม่ได้เลยค่ะในช่วงรอมฎอน อาเกาะค่ะ โรตีปูยุทธหรือว่าจะเป็นในส่วนของโรตีมัตตบะก็มีนะคะ ส่วนใหญ่พ่อค้าแม่ค้าก็ทำขายกันเอง บางรายก็มีรับขนมจากพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ไปจำหน่ายอีกด้วยค่ะนับว่าพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาก็คึกคักไม่ต่างจาก สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้เลยทีเดียวค่ะ